ไม่ยอมสุดท้ายตรงนั้นท่านไม่ยอมคุย
สวัสดีค่ะ เราจะมาทานกรีกโยเกิร์ตกันนะคะที่เราทำไว้
แต่อย่างเงี้ยก็คิดกันนะครับ ผมขออนุญาตเสริมอาจารย์วิชัยนิดนึงครับที่ว่า
เสร็จแล้ว คือตัวนี้
รถบรรทุกเนี่ย
มันจะหนึบมากเนื้อมันจะหนึบแล้วก็
ต้องยอมรับตรงนี้นะครับความจริง ปัจจุบันเนี่ย
จะทำให้เราอิ่ม
ไม่มีใครวิ่งแล้วฮะ 20 ตันต้องตกเนี่ยเป็นไปไม่ได้
แล้วก็สุขภาพดีกับระบบขับถ่าย
ผมว่าแบกไปเนี่ย 50 80 ตัน้
ตอนนี้เราก็ได
ถนนพังเลย
ทานกับผลไม้พวกกีว
ประเด็นต่อมาคือิ ก็ต้องยอมรับที่มีการมาพูดกันนะ
หรือว่ากล้ วยอะไรตามที่เราต้องการเนาะ
สวยสวยผมว่าเพราะอะไรครับ
นี่
ก็เวลาท่านใช้รถใช้ถนนสังเกตดูรถบรรทุกหลายคันเนี่ย
มันหนึบจริงๆลองทานดู
วิ่งขวาตลอดนะครับ แล้วไม่สนใจคนด้วยนะครับ ถ้าท่านลงไปบีบแตรดีไม่ดีท่านอาจจะโดนเขาเบียดตกถนนได้
เยี่ยมเลย
เพราะเขาคิดว่าเบรกนิดนึงเราก็หนีแล้วครับใช่ครับเพราะรถคันใหญ่ไม่กล้าไปประกบข้างๆด้วยซ้ำก็เลยสะท้อนปัญหาหลายอย่างมากสะท้อนปัญหาเรื่อง
ถ้าใครชอบหวานก็ แต่ <clears throat> ถ้าใครชอบหวานก็จะให้ใช้แบบ
ความปลอดภัยบนถนน เรื่องการจราจรความไม่เกรงกลัวกฎหมาย
น้ำผึ้งนะคะ
อย่างที่ผมนำเรียนนะครับ
โรยนิดหน่อย
ก็เพราะไม่มีใครเนี่ย จะมาคิดแก้ไขเรื่องนี้จริง
รับรองเลยเพื่อนที่รักสุขภาพแล้วก็ต้องการลดความอ้วน
แล้วเป็นอะไรที่เป็นปัญหาของประชาชน ที่ใช้รถใช้ถนนด้วยถ้าคนใช้เส้น
ลดน้ำหนัก
ถนนหลักนะครับเพชรเกษมนครปฐมนครชัยศรีปิ่นเกล้านครชัยศรี
อันนี้ได้ผลชัวร์ ขอแนะนำเรื่องดีๆมาฝากเพื่อนกัน
ผมว่าเจอปัญหาเหล่านี้ประจำครับ แต่ไม่รู้สะท้อนปัญหายังไง วกกลับมาคดีที่เกิดเหตุผมเชื่อว่าตอนนี้